ปรบมือให้น้องเมรี่ป.1 นะครับ เดี๋ยวถามชื่อหน่อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน เสียงดังฟังชัด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอารายงานตัวก่อนหนูชื่ออะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเมรี่อยู่ป.1 นะคะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงอะไรครับ
รักคือฝันไปค่ะ
ร้องได้จริงเลยครับ ร้องได้จริงไหม
ได้ค่ะ
แน่ใจ เอาเต็มที่เลยนะ เอาแดนเซอร์ไหม ให้พี่เขาก็มาเต้นด้วยไหม เอาไหมพี่ฟ้าพี่หยาพี่ฟ้าพี่หยามาเต้นกับน้องหน่อย มาพี่เอาเมยมา เอามาจัดให้น้องหนึ่งเพลงครับ น้องเมรี่นะครับ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสง ใช่ร้อนแรงจากแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ไหนใครมองหา รักกันทำไม รักเพราะความพอใจถ้าเฝ้ามอง เราหาจองให้ใจ ฉันสุขสันต์ แต่ไม่รักไม่จริงใจบอกกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอัน ร้อนแรงไว้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป ฝันไป ลองดูใจ ฉันได้แบบฝัน รักพาคำหา ถ้าเฝ้ามอง รักพาจองให้ใจ ฉันสุขสันต์ แต่ไม่รักไม่จริงใจก็มัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา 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 ลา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  รัก ดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอัน ร้อนแรงไว้จุดหมาย แต่รักฉัน แต่รักฉัน คือฝันไป คือฝันไป รับรองหัวใจ ฉันได้แต่ไฟ รักพ่อข้าพาใจข้าเศร้าหมอง มาคาจองให้ใจฉันสุขสันต์ แต่นี่รักไม่จริงใจของฉัน ถูกทิ้งลาย มาฉันฝันไป ลา ลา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  ลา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  ลาลาลา ลาลา ลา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 
ขอเสียงปรบมือหน่อยให้กับน้องเมรี่หน่อยครับพี่ๆนั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเมรี่ก่อนให้ก็ตีดื่มน้ำก่อนนะครับดื่มน้ำก่อนเตรียมน้ำไว้ให้แล้ว น้องเมรี่วันนี้มากับใครครับ <laughs> มีคนมาด้วยไหมเนี่ย
มากับพี่ก้องค่ะ
พี่ก้องใครอีก
กับพี่เตยกับญาติค่ะ
กับญาติมาทางบ้านเลยไหมวันนี้
ไม่ค่ะ
อ๋อแต่วันที่ไปโรบินสันไปทางบ้านเลยเนาะ น้องเมรี่ป.1 นะครับท่านผู้ปกครองหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะให้เด็กๆได้แสดงออกแบบนี้นะครับ ส่งไปเรียนได้นะครับที่โรงเรียนเทศบาล4รัฐประชานุเคราะห์ตอนนี้เรามีวงดนตรีตั้งแต่ป.2 ขึ้นไปนะครับถึงป.6 เลยนะครับทุกป.เนี่ยจะมีวงดนตรีทุกป.นะครับนักดนตรีเชิญครับ
แล้วก็สามารถติดตามผลงานทุกคนได้นะครับ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเข้าห้องน้ำก่อนความจริงน้องเมรี่ร้องได้หลายเพลงนะ ร้องได้หลายเพลงแต่เพลงแต่ละเพลงเนี่ยคุณครูต้องเซ็นเซอร์หน่อยนะครับยกตัวอย่างเพลงอะไรนะ
เปิดใจให้ขี่แล้วแน่เปิดใจให้ขี่แล้วแน่
แม่ ด้วยวัยของน้องด้วยวัยของนักดนตรีวันนี้เลยเพลงผู้ใหญ่เกินไปก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้นะครับ <laughs> นักดนตรีเข้าห้องน้ำ2 นาทีเร็ว